ตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา เดิมทีตั้งอยู่บนของสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลา ต่อมาเมื่อปี พ.ศ. 2540 ได้รับจัดสรรงบประมาณ ก่อสร้างอาคารหลังใหม่เพื่อใช้เป็นที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาจนถึงปัจจุบัน ตำรวจภูธรจังหวัดสงขลารับผิดชอบพื้นที่ 16 อำเภอ ตามการแบ่งเขตการปกครองของจังหวัดสงขลา มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด 7,393,889 ตารางกิโลเมตร ประชากรทั้งหมดมี 1,424,230 คนครับ ลักษณะงานและหน้าที่รับผิดชอบ 1. งานธุรการและกำลังพล หน้าที่คือ รับผิดชอบงานสารบรรณ งานสวัสดิการ ฝึกการอบรม เสนอแนะจัดทำนโยบายระเบียบข้อบังคับให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่วางไว้ 2. งานการข่าวเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร หน้าที่คือ ทำสถิติเข้าออกของแผนกงาน ต่อต้านและข่าวกรอง จัดทำข้อมูลท้องที่ ปรับปรุงและแก้ไขข้อมูล พัฒนาและบำรุงรักษาระบบคอมพิวเตอร์ของศูนย์ 3. งานยุทธศาสตร์ นโยบายและแผน หน้าที่คือวางแผนทำโครงการตลอดจนควบคุม กำกับดูแล ป้องกันปราบปรามการทำผิดอาญาทุกประเภท 4. งานส่งกำลังบำรุง หน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับงานพลาธิการ งานพัสดุ งานอาคาร สถานที่ งานส่งกำลังบำรุง 5. กิจการพลเรือน หน้าที่คือเสนอแนะ ริเริ่มเพื่อสนับสนุนสาธารณชน ต่อนโยบาย สำรวจความคิดเห็น อำนวยความสะดวกต่อประชาชน และโครงการต่างๆ 6. งานจิตอาสา มีหน้าที่คือ รับผิดชอบเกี่ยวกับงานจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ ดำเนินการถวายความปลอดภัยในพื้นที่ 7. งานงบประมาณการเงิน คือ จัดทำ จัดสรร บริหาร ติดตาม และประเมินผลงานด้านงบประมาณต่างๆ 8. งานวินัยนะครับ หน้าที่คือรับคำร้องเรียนข้าราชการตำรวจว่ากระทำความผิดวินัย การพัฒนา ตรวจสอบ กลั่นกรอง วิเคราะห์ เสนอแนะ ข้อพิจารณาเกี่ยวกับด้านกฎหมายครับ นี่นะครับ ผมจะพามาชมบรรยากาศในห้องทำงานของผมนะครับ นี่คือห้องทำงานกำลังพลนะครับ งานของผมเกี่ยวกับงานเอกสาร และก็งานถ่ายเอกสาร และก็งานปรับเปลี่ยนข้อมูลของข้าราชการตำรวจทั้งหมดนะครับ นี่คือห้องแฟ้มประวัตินะครับ ของข้าราชการตำรวจนะครับ ผมมาเพื่อไปเราจะเอาไปปรับเปลี่ยนข้อมูลให้เป็นปัจจุบันนะครับ และก็เอาไปถ่ายเอกสารให้ข้าราชการตำรวจ เพื่อที่จะดำรงตำแหน่งโยกย้ายไปตำแหน่งอื่นครับ นี่นะครับผมเตรียมข้อมูลและกรอกข้อมูลเกี่ยวกับการขอเหรียญพิทักษ์เสรีชน ของชายแดนนะครับ การขอเหรียญนะครับคือผมก็เอาข้อมูลทั้งหมดกรอกของข้าราชการตำรวจนะครับ เพื่อที่จะให้ครบถ้วนและก็ตรวจตราดูให้ครบว่าถูกต้องหรือยังนะครับ และก็เวลาเอกสารมาผมก็ต้องออกเลขหนังสือภายในด้วยนะครับ ว่าเอกสารนี้เลขอะไรวันที่เท่าไหร่ครับ
ผมนายคทาการนะครับทำเกี่ยวกับงานส่งกำลังบำรุงมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับงานพลาธิการงานพัสดุนะครับผมทำเกี่ยวกับงานธุรการเกี่ยวกับงานเอกสารทำสถิติเข้าออกของแผนกงานทำเกี่ยวกับจัดทำแผนโครงการตรวจสอบโครงสร้างนะครับแล้วก็กำหนดคุณลักษณะเฉพาะพัสดุจัดหาควบคุมแจกจ่ายซ่อมแซมบำรุงเกี่ยวกับพัสดุครับแล้วก็พี่ๆในห้องนะครับใจดีมาก สำหรับอันนี้นะครับจะเป็นภาพบรรยากาศเกี่ยวกับวันที่ต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะครับท่านได้ทำการลงมาตรวจเยี่ยมจังหวัดสงขลาโครงการเกี่ยวกับการทำสะพานแทนแพขนานยานยนต์ครับ สุดท้ายนี้นะครับพวกผมสองคนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทางตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ได้มอบโอกาสให้กับพวกผมในการมาฝึกประสบการณ์ในครั้งนี้นะครับ ในการฝึกประสบการณ์ครั้งนี้พวกผมได้รับความรู้ต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทางด้านวิชาการแล้วก็ ด้านเกี่ยวกับการทำงานจริงนะครับทำให้พวกผมเนี่ยสามารถแก้ปัญหาในการทำงานได้จริงแล้วก็สามารถได้นำปัญหาเหล่านี้ไปสามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับขอบคุณครับ